สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอุ้มมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องร่างกายของฉัน เรื่องวนิดาเสือเหนี่ยม ภาพปิติพรวัฒยาพร ตัวฉันมีชื่อ ก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไร สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูกปากคิ้วคาง อวัยวะทุกอย่าง รักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษาหูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้สำคัญแท้จริง แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูสิแข็งแรง ออกกำลังกาย ทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกร่างกายแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆลองสำรวจร่างกายของตัวเองดูสิคะว่าร่างกายของเด็กๆเนี่ยตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ตัวโตเท่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวโตเท่าพี่ๆแล้วหรือยังนะคะ ร่างกายของเด็กๆเนี่ยสามารถตัวโตขึ้นได้นะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นก็คือเนื้อ นม ไข่ ผัก และผลไม้นั่นเองค่ะ แล้วการดูแลอวัยวะร่างกายก็สำคัญนะคะทำได้อย่างนี้ หนึ่ง ตา เด็กๆอย่าเอามือไปขยี้ตาแรงๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีฝุ่นเข้าตาก็ควรใช้น้ำสะอาดล้างค่ะและที่สำคัญการที่เด็กๆดูมือถือหรือดู iPad นานๆมันจะมีแสงทำลายดวงตาของเรานะคะเด็กๆไม่ควรดูในเวลานานๆนะคะต่อไปค่ะหู หูเนี่ยเด็กๆไม่ควรแคะหูแรงๆหรือว่ามีน้ำเข้าหูสิ่งแปลกปลอมหรือเด็กๆปวดหูเด็กๆก็ควรไปพบแพทย์นะคะจมูก จมูกไม่เอานิ้วไปแคะแคะแคะจมูกหรือสั่งน้ำมูกแรงๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงไปในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะคะ ปากค่ะปากของเด็กๆนะคะในเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเด็กๆควรดูแลรักษาความสะอาดช่องปากของตัวเองด้วยการแปรงฟันนะคะแล้วก็ควรพบทันตแพทย์ด้วยค่ะ คอของเรานะคะเด็กๆไม่ควรเอี้ยวคอแรงๆหรือไปทำให้คอได้เกิดอันตรายหรือเล่นแรงๆต่อคอนะคะผมผมของเราดูแลยังไงคะเด็กๆควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะแล้วก็ควรแปรงผมบ่อยๆด้วยผิวหนังของเรา ทำยังไงดีนะ ต้องอาบน้ำค่ะเราควรอาบน้ำวันละสองครั้งนะคะ มือแล้วก็เท้าของเราควรทำความสะอาดบ่อยๆค่ะควรล้างบ่อยๆนะคะแล้วก็ควรจะตัดเล็บให้สั้นด้วยนะคะช่วงนี้เชื้อโรคเยอะหมั่นดูแลรักษาความสะอาดร่างกายด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูอุ้ยไปแล้วนะคะ คราวนี้นะคะครูปุ๋มจะพาเด็กๆนะคะ มาทำเจ็ดขั้นตอนการล้างมือของเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ทำไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ปลาว่ายในหนอง เต่าสองคลานไป ปูม้าขาใหญ่ ไข่ไก่สองฟอง เด็กน้อยเหลาดินสอ ห่อขนมจีบใบตอง ข้อมือใส่ทอง เจ็ดขั้นตอนการล้างมือ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ นั้นเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ปลาว่ายในหนอง เต่าสองคลานไป ปูม้าขาใหญ่ ไข่ไก่สองฟอง เด็กน้อยเหลาดินสอ ห่อขนมจีบใบตอง ข้อมือใส่ทอง เจ็ดขั้นตอนการล้างมือ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ระหว่างที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ให้เด็กๆกลับไปฝึกกันดูนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ